วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ที่ข้าพเจ้านายอภิชาติ วาโยขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในสวดบทอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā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 . บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu.
โสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสัน ธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจตังเวทิตาภูวินโยหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยัตถิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลาอิสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิกุมานิวายานิอัตตลิเขสเพวะภูตาสุมาณะภควตุอะโตปิสกิจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทะสพเพเมตังกะโรธะมานุสิยาปชายะทิวาจะลัทโท จะ หะรัตถิเยพิลิง ตัสมาหิเนรักขะทะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทะวา ละหังวาสุขีสุ วายังรัตนังปณิตังเอเต นะโนสมังอิ ทิอัฏฐคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุ ขยังวิหาระคัง อัปปมตังปณิตังยมัจฉคายักสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถทิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโธปริวัตนะยีสุจิง สมาธิมานัตตลิกัจ ยะมะหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุ เยบุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะ สาวกาเอเตสุทินานิ มหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุ เยสุป ยุตตานะมะสาท ภินะนิกานิโนโอตัมมะสาสนัพหิ เตปฏิปตาอะระอะ มะตัง วิไคหะรัตถามุทานิพพุติง มุจจมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหตุ ยะทินทะขีโลปะทะวิงสิโตทิยา จตุภิวาเตภิ อะสัมปะกัมปิโต ตะถูปะมังสัปปุริสังวาวะทามิ โยอริยสัจจานิ อเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุ เยอริยสัจเจนิวิภาวยันติ คัมภีระเพนะสุเทสิตานิ กิจจาปิเตโหตุปุ สัปปตาเนตังภวัง อัฏฐมา ถมายิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุ สหาววัสสะ ทัสสนะ สัมปทานะ ตยัสสุธัมมาหิ ชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิตติจัจจะ สี สัพพตังวาติยทัสสัตถิกินจิ จตุหะปาเยหิ จะวิปปมุตโต ชะ จาพิธานานิอภัมโพกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกะโลติปาปะกังกายเยนะวาจายุทะ ยุทะเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะ ปะหิชทายะอภัมปตาสะ ทิปัฏฐัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุ วะนัปปะคุม เพ ยะถาบุตถิอัจเชหิมหานะมาสีปัทมัสมิงคิมเหตะภูปะมังธรรมวลังอเทสยินิพพานะคามิง ปะ ละมิมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุวะ โลวะลัญญูวะละโทวะลาหะโล อนุตตโรธัมมวลังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุ ขีนังปุระนังวะนะวะนัตถิสัมภวังวะรัตต จิตตายะติเกภวัสมิง เตขีนะพีชาอวิรุต หิ ฉันทานิพพันติ ทีลายถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิคุมานิวายานิ วะอัตตลิเขอัตถขาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังมนัสสามะ สุวัติโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิกุมมานิวายานิ อัตตลิเขอัตตคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมัง นัมัสสามะสุวัตถิโหตุยานิทะภูตานิสมาคตานิ กุมมานิวายานิ วะอัตตลิเขอัตตขาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาณาภิยปริต สัพพโลโควินัส วิ นิมุตโตสัพพสัตตาปวัสสิโก สัพพเวระมะติกันโต นิพพุโตจตุวังภวังสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีเลสเนจจังวุธาปชายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง